โอ๊ยสีแท่งนี้ยังใช้ได้อยู่เลยไม่น่าทิ้งเลย พี่สาคะช่วยหนูด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยศิลปะนะครับถ้าเรารู้จักใช้ศิลปะในการแก้ปัญหากับพี่สามาริสาครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีน้องๆด้วยนะคะ ปัญหานี้แก้ง่ายมากเลยค่ะ
ดินสอสั้นดินสอสีดินสอไม้ทำไงอ่ะ
อืม ขอใช้ชื่อว่าตัวต่อสลับสี
ตัวต่อสลับสีเป็นอย่างไรพี่สาสาธิตหน่อย้จ้ะ
โอ ง่ายมากเลยค่ะ นี่เลย ดินสอสั้นๆแบบนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ระบายก็ลำบากก็หาท่อพลาสติกมาค่ะ ท่อเล็กๆ ท่อยาง
อ่าฮะ
ตัดขนาดมาสักสี่เซนค่ะ นี่ตัดมา
อ๋อเหมือนเวลาตู้ปลา
สี่เซนแบบนี้ ใช่แล้วค่ะ
ต่างๆ อ่าฮะ
ก็คือเราจะเอามาใช้ต่อแบบนี้ค่ะ
ครับ
แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว
ฮะ นี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
มันมันดูมันดูมันดู
<laughs> ดูไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
มันดูเออมันดูทื่อไปนิดมาพิสา
ดูทื่อไปนิดนึงค่ะ ทีนี้แหละความสนุกของเรามันอยู่ตรงนี้ค่ะเราจะมาทำศิลปะตกแต่งกันให้สนุกเลยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็จะใช้เป็นเชือกไหมพรมง่ายๆแบบนี้เลย
ครับ
นี่นะคะ เราพันเข้าไปค่ะ
อ๋อตกแต่งให้สวยงาม
ใช่ เราก็จะพัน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 เข้าไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเราพันเข้าไปธรรมดาแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ดูไม่มีอะไร
อือหือ
ใช่ไหมคะ เราก็จะทำการตกแต่งด้วยใช้การวาดรูปการ์ตูนแล้วก็ติดตุ๊กตาเข้าไปค่ะ ให้ดูน่ารักมากขึ้นอืม
เออลองดูสิครับจะเป็นยังไง
นี่ค่ะสักเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว นี่วาดลายการ์ตูนแบบที่เราอยากได้
ลายไหนก็ได้
ลายไหนก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการระบายสี
ครับ อืม
พอเราระบายสีตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่น้องๆจะทำการตัดเนี่ยนะคะ ให้เติมฐานข้างล่างก่อนค่ะ
เติมฐานเพื่ออะไรครับ
เพื่อว่าเวลาที่เราตัดแล้วเราจะได้สามารถพับครึ่งได้ค่ะ
อ๋อครับเข้าใจละ
ปึ๊บวาดลงมาเลยค่ะ ฐานเป็นกลมๆให้เหมือนกัน ให้ตัวการ์ตูนเป็นตัวเต็มนะคะแล้วเราก็ทำการตัดค่ะ
ครับ
เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่
อืม
เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ครับ
แล้วเราก็พับครึ่งค่ะ
ครับ
เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะเอาไหมพรมเนี่ยนะคะ ติดเข้าไปด้านในค่ะ กางออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็หยอดกาวลงไปนะคะ แปะลงไปอย่างนี้
ส่วนนี้จะเป็นส่วนอะไรครับ
เป็นส่วนที่เราใช้ตกแต่งเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเอาไหมพรมเนี่ยนะคะ มาพันกับท่อใช่ไหมคะ
ครับ
พัน ให้เต็มนะคะ
ครับ
พันพันพันแล้วเราก็ตัด
ครับ
ตัดเชือก นี้ แล้วเราก็ผูก
อ๋อมัดเข้าไว้
ติด ใช่ค่ะ มัดกันเข้าไว้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้สอดตรงไหนก็ได้แล้วแต่ตามใจเรา
อ่าฮะ
จะสอดเข้าไปด้านนี้ก็ได้ เราค่อยมาผูกติดปุ๊บ
ครับ
เสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเราก็ต่อได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้พอเราจะใช้ดินสอสีใช่ไหมคะ เราก็เอามาต่อแบบนี้ได้เลย นี่
อ๋อ
อย่างนี้ได้เลยค่ะแต่ถ้าสมมติว่า ต่อชั้นเดียวไม่เก๋
ครับ
ต่อเพิ่มก็ได้ค่ะเราสามารถจะมีได้หลายๆอัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แบบนี้นะคะ สามารถจะต่อได้หลายชั้นเลย
ชักชักสนุกแล้วครับชักสนุกแล้ว นี่ก็คือดินสอที่เท่ที่สุดในห้องครับ
นี่ ใช่แล้วค่ะ
เพราะดินสอเราจ้าบที่สุดเจ๋งที่สุด
ถูกต้องค่ะเราก็สามารถ
ยาวเฟื้อยเลย
ต่อได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าแนะนำน้องๆนะคะว่าอย่าต่อยาวจนเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะระบายสีไม่ถนัด
อ่าฮะ แล้วเราสามารถสลับได้ด้วยว่าอ่าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นนี่
สลับสีได้ด้วย เปลี่ยนมาใช้สีเขียวก็เปลี่ยนได้อย่างนี้ได้ค่ะ
เออก็ตรงนี้ได้ โอ้
ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะแค่นี้เอง
โอ้โอ้โอ้ครับครับ นี่คือตัวต่อสลับสีสุดยอด สำหรับเจ้าของคำถามนะครับพี่ซุปมีผลิตภัณฑ์จาก Faber Castell ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการปลูกป่าทดแทนด้วยนะครับส่งมอบให้ถึงที่โรงเรียนเลยครับ ติดตามชมวิธีการทำตัวต่อสลับสีได้นะครับที่ Facebook ของรายการซูเปอร์จิ๋วครับวันนี้พี่ซุปต้องขอบคุณมากมาริสานะครับน้องสาจ้า
ขอบคุณค่ะ